สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูจะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับรถที่มีปัญหาเนี่ยเป็นรถ Yamaha เอ็น แม็กซ์ นะครับเดี๋ยวครูจะให้ทางเจ้าของรถเนี่ยเขาทำการสตาร์ทเครื่อง ทีแรกเลยนะครับมันจะมีฝาครอบห้องสายพานอะไรอยู่นะครับแล้วเวลาสตาร์ทเนี่ยเสียงมันก็จะดังลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันครับอ่ะสตาร์ท อ่ะ โอเคนะ ทีเนี้ยพอตอนสตาร์ทมันมีเสียงดังอย่างนี้ใช่ป่ะครับครูก็บอกให้ลูกศิษย์เนี่ยทำไมครับหรือชุดข้าง ชุดข้างก็มีอะไรครับผู้เล่หน้าผู้เล่หลังสายพานออกใช่ป่ะครับ พอรื้อออกก็คือจะมีสภาพเป็นอย่างเนี้ย ที่ท่านเห็นอย่างเนี้ย นะครับแล้วก็ทำการติดเครื่องใหม่ ก็ปรากฏว่าหลังจากเราถอดชุดข้างออกไปเสียงยังดังเหมือนเดิมอะครับอ้าวดังเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวฟังใหม่อีกทีนึง อ่ะ พอโอเคนะดัง มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะซึ่งครูก็ย้ำอยู่เสมอว่าต่อให้รถของเราเนี่ยเครื่องจะฟิตแค่ไหน เวลาเราใช้งานไปปริมาณน้ำมันเครื่องมันจะต้องทำไมครับ ลดลง หนึ่งเลยน้ำมันเครื่องมาจะเล็ดลอดผ่านปากแหวนใช่ป่ะครับทั้งแหวนอัดทั้งแหวนกวาดมันต้องเล็ดลอดผ่านปากแหวน แล้วมันก็จะเข้าห้องเผาไหม้แล้วถูกเผาไหม้ไปพร้อมกับ ไอ ดี สองน้ำมันเครื่องจะต้องมีการไปหล่อลื่นใช่ไหมครับระหว่างก้านวาล์วกับไกด์วาล์วใช่ป่ะครับแล้วก็ถูกเผาไหม้ไปพร้อมกับ ไอ ดี อันเนี้ยต่อให้รถท่านฟิตแค่ไหนน้ำมันเครื่องก็จะหายไปตรงเนี้ยคือช่องทางที่หนึ่ง สองเวลาเราสตาร์ทรถเครื่องยนต์มันเกิดความร้อนน้ำมันเครื่องที่เป็นของเหลว มันได้รับความร้อนมันก็จะทำไมครับเกิดการระเหย ปริมาณน้ำมันเครื่องก็จะลดลง และสามถ้ารถมันเก่าผ่านการใช้งาน น้ำมันเครื่องก็จะไปรั่วตามอะไรครับซีลโอลิงปะเก็นรอยต่อต่างๆเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องไม่มีทางอยู่ปริมาณเท่าเดิมได้ ก็จะต้องทำไมครับมันตรวจสอบ ถ้าพร่องก็มาเติม ถ้าตรวจสอบแล้วมันครบกำหนดก็ทำไมไปเลยครับเปลี่ยน เดี๋ยวครูจะพาท่านไปดูนะว่ารถคันนี้มีน้ำมันเครื่องไหม อ่ะไปดูกันครับ อันนี้คือครูยังไม่ได้แอบถ่ายอะไรนะครับอ้าว เดี๋ยวทางเจ้าของเขาจะหมุนก้านวัดให้ดูนะครับ เนี่ยท่านดูที่ต้องเอาก้านวัดตั้งตรงครับตั้งไม่ใช่ฮะต้องตั้งอ่าเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมดูเนี่ยก้านวัดน้ำมันเครื่องมีมีน้ำมันเครื่องติดป่ะ
ไม่ติด
ไม่มีแล้วท่านผู้ชมดูนะตอนนี้โจเนี่ยเขาตะแคงรถมาทางขวาให้นะเอาจิ้มครับ อ่ายกขึ้นมาดูครับ เนี่ยมันยังไม่ติดขึ้นมาเลยใช่เปล่า แล้วมันจะไม่พังได้ยังไงใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อว่ามีน้ำมันเครื่องหรือไม่มีเดี๋ยวครูจะให้เจ้าของรถถ่ายน้ำมันเครื่อง น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่แข้งเครื่องยนต์ฝั่งด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะครับเป็นเบอร์สิบสองเดี๋ยวตอนเขาถ่ายเนี่ยครูจะขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันครับว่าจะมีน้ำมันเครื่องไหลมากี่ซีซีกี่หยดนะครับมาลุ้นกันพาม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 นะครับ อ่าไหลมาละนี่นะปริมาณที่ไหลออกมา
เหมือนจะหมดแล้ว
ได้สัก หนึ่งขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง แล้วน้ำมันเครื่องก็จะเป็นสีขี้โคลนพอสมควร โอเคนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวในระหว่างที่รอน้ำมันเครื่องมาไหลออกนะครับ อ่ารถ Yamaha เอ็น แม็กซ์ เนี่ยนะครับเขาเอาชุด One Way Start เนี่ยที่เคยอยู่ข้างนอกใช่ป่ะครับในรถออโต้เนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องเสียงดังเรื่องเป็นสนิมใช่ป่ะครับเขาก็เลยเอาชุด One Way Start เนี่ย One Way Clutch เนี่ยทำไมครับมาใส่เข้าไปภายใต้ฝาครอบอันนี้ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นชุด One Way แบบเปียกใช่ป่ะครับ เดี๋ยวครูจะให้เจ้าของรถเนี่ยเขาถอดชุด One Way ตรงนี้มาดูว่า One Way อะไรมันพังหรือเปล่า น้ำมันเครื่องอันนี้ครูครูคิดว่าให้เต็มที่นะ หนึ่งขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อ่ะในระหว่างที่รอมันไหลก็เอาตัว ที เบอร์แปดครับเปิดเลยครับ เดี๋ยวครูต้องเอียงหน่อยนะเพื่อว่าจะได้ไม่บังเวลาเขาเจ้าของเขาปฏิบัติงานนะครับอ้าว เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน นั้นเราเราไม่ได้เอาเจ้าของเขามาประจานอะไรนะครับแต่ว่าเราเอามาให้ท่านดูเป็นอะไรครับอุทาเห่าอุทาหรณ์นะครับ ใช่ไหมไว้เป็นกรณีศึกษาว่าเราควรจะต้องหมั่นตรวจสอบน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวกูขยับมาอีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวตอนเขาคลายครูอยู่ด้วยแป๊บนะแล้วเดี๋ยวตอนเอาออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ก็ถอดน็อตเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะให้เขาดึงฝาปิดชุดวันเวย์ครับเอาดึงเลยครับ ขยับขยับหน่อยเพราะว่าครูแงะไปให้นิดนึงละนะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับ ล่วงออกมาแล้วนะครับอ่า ทีเนี้ยนะครับเดี๋ยวที่มันล่วงออกมาเนี่ยก็คือตัวเฟืองสะพานนะครับเฟืองสะพาน เดี๋ยวครูขออนุญาตมานี่นะฮะ เมื่อกี้ที่ดึงออกมานะครับที่ล่วงออกมาก่อนนะครับคือเฟืองสะพานเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ อ่า เดี๋ยวตัวมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยนะครับเขาจะมาขบกับเฟืองฟันละเอียดตัวนี้นะนี่ขบตัวนี้นะครับ แล้วพอมอเตอร์สตาร์ทมาขบเฟืองฟันละเอียดตัวนี้ไอ้เฟืองสะพานตัวนี้มันจะหมุน พอเฟืองสะพานตัวนี้มันหมุนเนี่ยด้านในมันจะมีเฟืองฟันหยาบๆเนี่ยมันก็จะมาขบกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ตัว วันเวตัวนี้นี่ตัววันเว เคลียร์นะอ่านะครับ เดี๋ยวครูจะดึงชุดวันเวตัวนี้ออก อ่าครูดึงชุดวันเวออกมาทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับนี่ชุดวันเวปั๊บ ได้ชุดวันเวออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูจะลองหมุนวันเวดูสิครับว่ามันดังไหม อ้าวชุดวันเวไม่มีปัญหาอะไรนะครับชุดวันเวเงียบนี่นะฮะ หมุนในทางเดียวนะครับทางนี้คือเงียบ เฟืองตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับไม่มี เดี๋ยวครูจะให้เขาลองติดเครื่องดูนะว่าตอนเนี้ย ไม่มีชุดวันเวแล้วเนี่ยเอาเฉพาะตัวมอเตอร์อย่างเดียวมอเตอร์มันดังไหมอ่ะสตาร์ทมือดิครับ มันดังที่ตัวมอเตอร์หรือดังอะไร อ่านี่เฉพาะตัวมอเตอร์มันหมุนอย่างเดียวเลยตัวมอเตอร์มันดังไหมครับ เห็นไหม เพราะนั้นบางทีท่านอาจจะบอกว่าอะไรครับก้านเกินอะไรพังคือครูไม่รู้ใช่เปล่าตอนนี้มอเตอร์ดังใช่ป่ะครับดังสนั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวครู ใส่ กลับเข้าไปอย่างเก่า นะน่าจะมีปัญหาจากตัวมอเตอร์นะครับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เฟืองสะพานจะใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นเขม่าอย่างเงี้ยนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเอาแค่มอเตอร์กับเฟืองสะพานพอนะครับเดี๋ยวครูเอาวันเวย์ออก เพื่อจะเช็คไปทีละจุดนะครับ เดี๋ยวขอตัว T เบอร์สิบ ตัว T เบอร์สิบที่มันยาวๆหน่อยครับอ่า อ่าโอเคดีนะเดี๋ยวครูจะเอาหัวตัว T เบอร์สิบดันไว้นะครับอ่ะ อันนี้ท่านต้องระวังเลยนะเวลาไปทำมันอันตรายพอสมควรนะครับอ่าลองสตาร์ทได้ครับ อ่า พอพอพอ สรุปเลยว่าเป็นไงครับที่มันดังเนี่ย มันดังมาจากอะไรครับ ดังมาจากตัว มอเตอร์สตาร์ท มันไม่ได้ดังมาจากก้านอะไรใช่ป่ะครับ ทีนี้แต่เนื่องจากรถคันนี้เขาปล่อยน้ำมันเครื่องแห้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันเครื่องแห้งแล้วก้านสูบอะไรต้องพังเสมอไปแต่มันมีเสียงใช่เปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีเนี่ยรถคันนี้ไม่ใช่คนรู้จักกับครูไม่ใช่ลูกศิษย์ ครูก็บอกว่าทำไมครับก้านสูบพังลูกปืนข้อเหวี่ยงแตกอะไรก็ว่ากันไปก็ได้ใช่ป่ะครับ นั้นเดี๋ยวก่อนจบคลิปครูจะให้สตาร์ทใหม่เอาแค่ตัวมอเตอร์เปล่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวครูใส่เฟืองสะพานอีกครั้งหนึ่งอ่ะ สตาร์ทเลย เสียงอ่าโอเคนะนี่เสียงมอเตอร์หมุนตัวเปล่านะครับ ทีนี้ครูจะใส่เฟืองสะพาน เดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ อันนี้คือจะเป็นแค่กำลังจากมอเตอร์มาที่เฟืองสะพาน แล้วยังไม่มีการมาขับชุดวันเวอะไรนะครับเรามาฟังว่าเนี่ยแค่สองชิ้นเนี่ยเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหวจริงหรือเปล่า อ้าวสตาร์ท พอพอหลุดครับโอเค นะฮะ ชัดเจนนะครับเสียงที่ดังคือดังมาจากมอเตอร์สตาร์ท แต่ทีนี้เนื่องจากรถคันนี้ก็ใช้งานมาหลายหมื่นหรือเป็นแสนโลนะครับ อ่าเป็นแสนแล้วเขาเขาจะรื้อผ่าเครื่องหรือจะทำอะไรต่ออันนี้ก็แล้วแต่เขาครูก็แค่มาวิเคราะห์ปัญหาให้ในเบื้องต้น ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นั้นก่อนจบคลิปหลังจากดูจบแล้วไปอะไรนะ อ่าไปเช็คน้ำมันเครื่องรถตัวเองด้วย นะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ